ชาวสามหมอกร่วมทำบุญตักบาตรเทโววันออกพรรษา ชาวแม่ฮ่องสอนจำนวนมาก ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษา เพื่อความเป็นสิริมงคล และอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ที่วัดพระธาตุดอยกองมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางจิราภรณ์ โมสิกรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายประเสริฐ จิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัด นำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดจนนักท่องเที่ยวกว่า 1,000 คน ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร จำนวน 120 รูปจาก 11 วัด ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษาเพื่อความเป็นสิริมงคล และอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดตลอดมา สำหรับกิจกรรมตักบาตรเทโวของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งอยู่ในงานประเพณีปอยเหลิน 11 หรืองานบุญออกพรรษาของชาวไทยใหญ่ โดยชาวแม่ฮ่องสอนจะพร้อมใจกันแต่งกายชุดพื้นเมืองประจำถิ่นออกไปยืนเรียงแถวเพื่อร่วมทำบุญตักบาตรตลอดขั้นบันไดทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมู ระยะทางกว่า 600 เมตร เป็นภาพที่สวยงามและหาชมได้ยาก การทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นประเพณีที่ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ถือปฏิบัติกันมาช้านาน จะจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 11 ขึ้น 15 ค่ำ ซึ่งเป็นวันออกพรรษา ชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความเชื่อว่าภายหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จำพรรษาและโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา 3 เดือน และได้เสด็จกลับลงมายังมนุษยโลก พุทธศาสนิกชนจึงได้จัดเตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อทำบุญตักบาตร จะเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวเท่านั้น ทศพล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน